สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันเมกาจากสาขาวงสว่างนะคะวันนี้นิสสันนอน้ำบอกได้เลยว่า ปล่อยรถคันนี้สีดำคันแรกเลยนะคะโอ้โหแต่งว้าวๆยังไงนะคะก็ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตราคา 1,555,000 บาทนะคะตกแต่งง่ายๆนะคะโลโก้เทอร่าตัวนี้เป็นสีดำเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะแบบใหม่ของสตูดิโอเมกาเดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้จะเป็นสีอะไรอาจจะทำเป็นสีแดงได้นะคะตัวนี้อาจจะเป็นโลโก้ตัวใหม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับตัวนี้โลโก้นิสสันใส่ให้นะคะทีนี้ถัดมาสีดำตัวนี้บุคลิกภาพเขาเนี่ยดูดุดันนิดนึงเพราะว่าลูกค้าเขาชอบสไตล์แบบนี้นะฮะก็คือมาด้วยคิ้วล้อ นะฮะกลืนกับตัวนี้ไปเลยเม็ดเมทัลลิกสีเนี่ยสีเดียวกันเลยนะอันนี้คือของแท้จากทางนิสสันนะฮะทีนี้เขาบอกว่าอยากได้ยาง MONSTER เพราะว่าลูกค้าแนวลุยๆโหดๆหน่อยนะเดินทางต่างจังหวัดบ่อยตัวนี้ใช้ได้เลยทีเดียวเดิมๆของเรา MONSTER นี่ที่สุดละนะฮะตัวนี้ ถัดมาครับ ถัดมาฮะก็เหมือนเดิมเลยสำหรับลูกค้าช่วง มกราธันวากุมภาก็อาจจะได้นะฮะตัวนี้เลย scuff plate แท้ของเทอร่า ไล่มากันศาสตร์คิ้วล้อด้านหลังตัวนี้เดี๋ยวทางลูกค้าบอกว่าขอเป็นแนวสแตนเลส ใช่ไหมเขาเรียกอะไรโครเมียมโทษโครเมียมนิดนึงให้ดูมีอะไรนิดนึงขับกันเพราะว่าถ้าไปพ่นโลโก้ดำตรงนี้มันกลืนกันไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เขาว่ากันอีกทีว่าจะพ่นดำแดงเพิ่มไหมนะฮะสปอร์ตสวยตัวนี้แมงวันก่อลื่นเลย ถ้าเคลือบฉ่ำๆเลยนะตัวนี้แน่นอนเลยสำหรับโปรโมชั่นมกราคม2567 นะคะหนึ่งเลยคือดาวขั้นต่ำ 19,999 บาทผ่อนสบาย 84 งวด สิทธิ์ข้าราชการส่วนลดพิเศษ 10,000 บาทนะคะหรือมีสำเนาเล่มรถเก่านิสสันฟรี safe 6 ครั้งในเรื่องของ maintenance คุณไม่ต้องจ่ายเลยนะคะมูลค่าประมาณ 15,000 บาทนะหรือจะอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% สำหรับลูกค้าเก่านิสสันลิสซิ่งนำบัตรประชาชนมาเช็คสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์0 บาทอัตราดอกเบี้ยพิเศษผ่อนนานสุด 84 งวดได้ค่ะออกได้ทุกอาชีพนะฮะก็คืออาชีพรับเหมาค้าขายออนไลน์นะคะข้าราชการนะคะหรือพนักงานบริษัทก็ติดต่อน้ำได้ที่เบอร์ 0879991449 หรือ ID Line NAAM 1025 พบกับน้ำได้ที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างแล้วก็รถแต่งเท่ๆแบบนี้ในคลิปต่อไปกุมภามีอะไรว้าวๆแน่นอนแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ